อะไรนะ
ฮะ
อะไร
ไฟอะสิ
ทำไมอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดวงนี้เดี๋ยวดับเดี๋ยวแจ้งเดี๋ยว
เดี๋ยวดับเดี๋ยวแจ้งอืม
เดี๋ยวดับเดี๋ยวแจ้งอยู่ไงคุณนั่งอยู่เนี่ย
เหรออืม
มันเป็นอะไรไงก็ไม่รู้
เป็นกล้อง มันเป็นกล้องส่องยาย
ฮะ
โอเคจะเข้าบ้านยัง
เอาสิ
เข้ายัง
เอา
เข้าโอเคปะ อ่ามาเทียบแล้วรถเทียบแล้วอ้าว ยายเก่งนะยายจะขยับขึ้นเองทุกคนฉันไม่ต้องยกเลยยายแล้วเห็นไหมเล่า เห็นไหม ยายเขาเก่งเขาขึ้นเองได้ไม่ต้องยกแล้ว นี่ ให้รถเท่ากับแค่เลยนี่เห็นไหม เออเก่งไหมเฮ้ตบมือหน่อยเอาขาลงได้ยาย ขาลงเหยียบได้เดี๋ยว เออ อึ๊บ อึ๊บเออโอเค ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยจะเข้าบ้านแล้วต้องยิ้มหน่อย <laughs> ตะกร้า เทิร์นไปได้ไหมเทิร์นได้ไหม
น้ำ น้ำไม่มี
โอ้โหน้ำไม่มีเดี๋ยวต้องเติมน้ำก่อนเดี๋ยวก่อนค่อยเข้าไปไปปูนไปปูนจะขึ้นรถไปก็ยายป่ะลูก ยายให้ปูนขึ้นไปด้วยได้ไหม
เดี๋ยวขึ้นตรงนั้นยังไงแล้ว
ข้างๆ <laughs> นี่มาแล้วจ้า อืมอืมหลบหน่อย หลบหน่อย ถึงแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่ายายจะขึ้นเตียงได้ไหมทุกคน อึบ อึบอ่า จะขึ้นได้ไหม โอเคเสียบเข้ามุมนี้อ้าว ตีนเหยียดมายาย
ฮะ
ตีนเหยียดมาบนนี้
เออ
เออเอาเหยียดมา
เอา
อ้าวแล้วขยับตูดมา อึบทุกคนมาดูกันยายขึ้นเตียงได้ไหม เออมีวิธีใหม่เนาะทำแบบนี้ฉันไม่ต้องยก ยกยายจนหลังไม่ดีแล้วทุกคน <laughs> เลยต้องตัดขาเตียงแบบเนี้ย ได้ไหมได้ไหม อึบอึบ ฮึบอึบฮึบนั่งเลยเออนี่ นี่เออขยับขยับจับไว้ ขยับเข้ามาขยับเข้ามา
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค ยายเก่งมากตบมือให้ยายหน่อยยายตบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งเก่งเออวันนี้เห็นไหมเราไม่ต้องยกแล้ว นี่เห็นไหมเราเสียบรถไปอย่างนี้เลยแล้วขึ้นที่เตียงนี่เลย โอเคไหม
เออ
ดีไหมยายเงี้ย
ดี
คันนี้ไม่ต้องยกกันแล้วเห็นไหม
เออ
ใช่ไหม เก่ง อ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มเออสวย